ครับผมวันนี้เช้าเช้า วันพระ มา งานเบาๆกัน <laughs> อ่าตัวนี้ เป็น vivo สองห้าหนึ่งสาม โอเค นะครับอาการก็คือ นี่ครับ จอ มืดเป็นเส้น เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นดูดีๆเป็นเส้นแล้วก็หมึกซึม เกิดจากอาการน่าจะเกิดจากการร่วงนะครับ อ่ะ มาเปลี่ยนจอกันเช่นเคยนะครับอันดับแรก ก็ ถอดเคสออก นะครับ เอาซิมออกถอดซิมออกทุกครั้ง ผมย้ำจังว่า เวลาจะถอดนะครับ เครื่องแกะเครื่องก็ต้อง อันดับแรกต้องเอาซิมออกก่อนนะครับ ครับผม นะครับจากนั้น เราก็ ตัวนี้ ไม่ได้เอาออกทางเคสนี้ทางฝาหลังตัวนี้ก็มี ตัวเซ็นเซอร์นะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เช่นกันนะครับตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเช่นกัน เวลาออกก็ข้างในก็ให้ระมัดระวังนะครับ แล้วก็มากรีด ตามร่องนี้เลย นะครับ ก็ใช้เล็บเห็นไหม จิกเข้าไปแล้วก็ลูดเลยนะครับ นี่ครับมันก็จะออก มาแบบนี้ ก็ค่อยๆให้ระมัดระวัง นะครับ ออกมาแล้ว นะครับอันนี้ก็สายแพรอย่างที่บอกต้องระมัดระวังนะครับตรงนี้ ก็ไข ตรงนี้ออก นะครับ เพื่อจะเอา ช็อกเก็ตนะครับ สายแพร ตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับท่าน การ ทำงาน เรื่องงานซ่อมนะครับ ต้องใจเย็นๆออกแล้วครับจากนั้น เราก็มาแกะน็อตเหมือนเดิมตามที่เหมือนกันนั่นแหละกับทุกคลิป เครื่องแต่ละรุ่นนะครับ ถ้าแกะออกมา อ่ามันจะแตกต่างกับกันหน่อยเดียวตรงวิธีการแกะ บางรุ่น ก็จะต้องแกะฝาก่อนฝาครอบข้างหลังก่อน บางรุ่นก็จะงัด ออกมาทั้งเคสหลังแบบนี้นะครับ แต่ พอเอาออกมาแล้วหลักการก็ หลักการเดียวกันนะครับก็แกะออกมา ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็อันดับแรกก็ให้เอา แบตเตอรี่ออกก่อนนะครับเพื่อ ไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ อันนี้คืออ่า ซ็อกเก็ตแบตเตอรี่นะครับ ก็ดึงนะครับ ก็ง่ายได้แบบนี้ นะครับ ถึงมันจะแบนก็ไม่มีปัญหาอันนี้ปรับแต่งได้นะครับ ไม่ต้องกลัว มันนิ่มอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ดึงตรงนี้ นี่ครับ เพื่อ จะทำการรื้อเอาสายแพร ของหน้าจอนะครับ ออกมานะครับ อ่ะ มันเป็นกาวก็ติดมันไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเวลาเราจะใส่ก็ค่อยรื้อแล้วก็ถอดซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ แป๊บ นะครับนี่ครับเป็นสายแพรของจอนะครับจากนั้น เราก็ เลาะจอ ออกมา เช่นเคยนะครับ ก็เลาะออกเหมือนเดิมเช่นเคยก็ใช้ น้ำยาล้างบอร์ดใครมีเครื่องเป่าลมร้อนก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนใครไม่มีเครื่องเป่าลมร้อนก็ ให้ใช้ อ่า ให้ใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะครับสามารถทำได้ครับ ต้องระมัดระวังนะครับ มันจะเป็นกาวอยู่ไหนๆมันก็ อ่า นี่นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็โยนทิ้งไป นะครับจากนั้นเราก็มาเลาะกาวเหมือนเดิมเลาะกาวรอบข้างนี้ออกแล้วก็จอใหม่มาลองนะครับ ลองเสร็จก็ลองจอกันก่อน ทำไมเงียบกริบ โอเคติด ถือว่าใช้ได้ชัดเจน ติดจอไม่มีความเสียหาย ก็ลองแค่นี้ก็รู้ว่าจอใช้งานได้ จากนั้น ก็ถอดออกแล้วก็เอากาวออกใส่กาวใหม่ประกบหน้าจอเข้าไปแล้วลองอีกทีโอเค ก็ลงกาวใหม่ หลังจากที่ เลาะกาวออกหมดแล้ว โอเค หลังจากประกบจอ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ช็อคเก็ตหน้าจอเข้าตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาแบตเตอรี่ใส่ นะครับ แค่นั้นแหละแล้วก็ประกบ ประกอบกดช็อคเก็ตแบตเตอรี่ใส่เข้าไป มันออกมายังไงก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมผ่านนาน ตรงนี้ เรียบร้อย ก็ ประกบตรงนี้เข้าไปเห็นไหมครับ แล้วก็ไขน็อตยึดทั้งหมด พอยึดเสร็จ ก็ เอาสายแพรตัว เซ็นเซอร์ลายนิ้วมือตรงนี้ ประกบเข้าตรงนี้แล้วก็ตัวครอบครอบไขน็อตเข้าเสร็จประกบลง แล้วก็ลองกันนะครับ หลังจากประกบ ฝาหลังเข้าไปเรียบร้อยก็จะสวยงาม จากนั้น ก็ใส่ถาดซิมเข้าไป นะครับ ตาคนแก่ก็พันนี้แหละประมาณนี้ จากนั้นก็เปิดเครื่อง วาบ ตืดๆโอเคตืดๆแล้ว อันนี้บังไว้หน่อยๆ <laughs> ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ชัดเจนรอให้มันบูตแป๊บหนึ่งนี่โลโก้มันขึ้นตรงนี้ ตามคลิปแนะนำก็ลำบากอยู่พอสมควร <laughs> ทำไงได้ใจมันรัก นะครับ ดูบ่อยๆดูซ้ำๆดูซักๆวิธีการแกะจอโทรศัพท์ จากนั้นท่านก็จะทำเป็น ทำเองได้ไม่ต้องไปพึ่งช่างไม่ต้องเสียตังค์เยอะ ซื้อสั่งอะไรมาทำนะครับ จากนั้น ก็ลอง ทัดดูว่าโอเคเปล่า นะครับ ก็ลองทัดทัดดู เนี่ยติดแล้ว ว่าโอเค โอเคติดทุกตัว เคลียร์ง่ายด้วยแป๊บโอเค นะครับตรงนี้ปัดทิ้ง ชัดเจน ก็ ดูตาม ทำเองได้ นะครับ สวยงาม ตัวนี้ จอแท้ ทำเองได้ไม่ต้องพึ่งช่าง ดูบ่อยๆแล้วก็ทำเองเป็น สั่งอะไรมาทำเองได้หรือเปิดร้านได้เลยดูลุงไพบ่อยๆโอเคครับสวัสดีครับ